ก็วันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะ วันนี้ผมจะมาดันแรงค์ 4-4 30 ดาวนะฮะดูว่ามันจะไหวไหม จะไหวหรือเปล่ามารอดูกันเถอะ โอเคโอเค ไปกัน Let's go man
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไหววะ ระยะแล้วกัน มันจะใช้ลูกซองกันนะ ไปยิงคนเปิดจุด เฮ้ย
First blood.
โว้วเพื่อนจริงเว้ย
Wow.
โอ้เพื่อนแบกแล้วต้องแบกแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเพื่อนไปเพื่อน
เออเราถึงจะยิงเราหน่อยนะมันยิงเลย
อะไรครับเพื่อนอะไรพูดอะไรเพื่อน โอ้โหไม่เข้าหัวเลย
First blood.
ลงไป โอ้ เชื่อหายเอ้ย เพื่อนออกไปแล้วนี่นี่นี่
รู้แล้ว
โอ้โหเฮ้ยกูพลาด
Double kill.
หลังแหก โอ้ย เบิร์ดจอดไปครับตรงนี้ แตก เอาไงฮะ เก่งอยู่นะตัวนี้ สู้มันเพื่อนสู้มัน โอ้ยเจ็บแล้วนี่ โอ้ย โอ้ยหัวแตกเล่นไม่ค่อยได้เลยฮะ
ขอของหน่อย
ของอะไร ไม่มีของให้ตังค์หมดแล้ว ตึงอยู่นะตึงมืออยู่นะ30 ดาวเนี่ย
Double kill.
เราเก็บไอ้ก่อน ตรง
Double kill.
หมดจ้ะ ตึงมืออยู่ตึงมืออยู่
ขอของหน่อย
เอาไปเอาไปให้
ขอของหน่อย
เอาไปเอาไป
คุณนะ
โอ้โห
ขอของหน่อย
เอาไป
คุณนะของหน่อย
เอาไปให้หมดเลย
นะขอของหน่อย
เอาไป
ขอบคุณนะ
โอ้โห ขอให้หมดจริงๆล่วงไปเด้ล่วงไปเด้
First blood.
ไม่โดนเว้ย ไอ้โอ้โหกูลืมดูซ้าย
ช่วยด้วย
อะไร โอ้โหไม่ไหวโอ้โห อะไรเนี่ยลืมดูซ้ายโถเอ้ยแย่ละ โทษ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  โทษโทษโทษ
ขอของหน่อย
ไม่ให้แล้วตังค์หมดแล้วโอ้โหเมื่อกี้ พลาดโทษทีโทษที
Wow.
พลาดเองโอ้ยลืมดู
โว้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
ล่วง
First blood.
สามก่อน
ใครก็ได้ช่วยกูที
โอ้ยเฮีย สวยโอ้โห
Kill.
โอ้โหไม่ตายเลย สุดอย่างยอด โอเคขึ้นแบกว่ะ นี่อย่างโง่เลยกู มาขออีกเกมแล้วกันขออีกเกม เมื่อกี้ไม่สะใจเลย
Knows how to get things done.
บูย่า อะไร อย่าเล่นใกล้มันเราต้องเล่นระยะกับมัน เล่นใกล้มันไม่ได้มันเล่นซองหรือเปล่า เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน หัวไปดิหัวไปดิ
Wow.
ตามมาไหนบ้าง
First blood.
ไป เอากูต่อยทำไมอ่ะ โอ้เชิด หนูมินนี่เก่งมาก ออนเพื่อนเราโอ้โหไม่ยิงมันนะโอ้
Kill.
เพื่อนเอ้ย เอ้าเมื่อกี้เราไม่ได้ชนะนี่หว่าเพื่อนมันชนะนี่หว่ามินนี่อ่ะชิบหายกูเข้าใจผิด เขว แย่วะ มันตึงมากนะเนี่ยใครว่าไม่ตึงวะกูไง เฮ้ยบนบน
พบศัตรูแล้ว
โอ้โหเพื่อนหลังแหก โอ้โหนี่ แหกไปด้วย นี่สิตีกลับได้ปะเนี่ย
Wow.
โหตึงนะ โอ๊ต
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ขอโทษ
Double kill.
ช่วยด้วย
เก็บสี่ไปดิ
Double kill.
โอ้โหเต็มเลย เพื่อน ลงมาช่วยหน่อย ระเบิดไปดิ โอ้ยเฮียแพ้ โอ้ เฮีย โอ้ไม่ไหวจริง ว่าแล้ว โอเคครับก็คลิปก็จบแล้วนะฮะขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายครับเจอกันครับ ปิ้วปิ้ว บ๊ายบายฮะ